นี่รถโคตรเครื่องโคตรดี
อันนี้ Scrambler นะเนี่ยนี่ส
ถ้าพี่ชอบคลิปผมอะฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ก็คงไม่มีคลิปดีๆให้พวกพี่ได้ชมต่อไป อย่าลืมนะเว้ย กดดิ รออะไร กดดิ
สวัสดีครับกลับพบกับผมอีกแล้วครับเฮียตี๋จัดให้ครับ
ครับแล้วผมครับนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้ครับผม
เข้าใหม่วันนี้นะฮะ หนึ่งสองสามสี่คัน
อ่า
สี่คันที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้
ครับ
เราไม่ขาย
ฮะไม่ขายเลยเหรอ
ไม่ขาย
จับแจกเลยหรือว่าไง
ไม่ได้จับแจก
<laughs>
เราไม่ได้ขายสด
ครับผม
เพราะเราจะให้ท่านจัดไฟแนนซ์
อ๋อจัดไฟแนนซ์
จัดไฟแนนซ์ เขาเรียกว่าโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาท
โปรโมชั่น ศูนย์บาทเลย
ศูนย์บาท
โอ้โห
Zx10 ออกรถศูนย์บาท
ครับผม
CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ออกรถศูนย์บาท
อ่า
XSR เก้าร้อย ไมล์ห้าร้อยโลนี่ยิ่งออกรถศูนย์บาท
ศูนย์บาท
เหลือเงินกลับบ้านไป ห้าหมื่น บาท
โอ้โห
อ่า
จัดเหลือ
หรือจะเป็น Scrambler ออกรถศูนย์บาท
ศูนย์บาท
ราคาเงินสดตลาดแตก
อืม
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน โอ้โห
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันโอ้โห
เอาหนึ่งแสนสามหมื่น สามหมื่นเก้าพันก่อน ถูกที่สุด
นี่ตลาดแตกเลยเนี่ย
ไม่เคยดั้มราคาลงมาขนาดนี้มาก่อนเลยเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
ถูกหวย
ถูกหวยอ๋อที่เฮียลงว่าถูกหวยบ่อย
เออ มันรวยแล้วนก
อ่า
แล้วก็ คนรวยแล้วมันก็ถูกหวยอีกอะ
เออ
เออแล้วจะทำไง
ยิ่งถูกเข้าไปใหญ่เลย
เออ
โอ้โห
นะฉะนั้นวันนี้ก็ อาจจะไม่มีคนซื้อเราก็ได้ก็หาหมั่นไส้
<laughs> ถูกดูรวยดีนัก
เฮ้ย แสนสามเก้าหาที่ไหนไอ้หำ
ครับผม
ดูคติแปดร้อยซีซี แม่
โอ้โหเป็นไง
เป็นไง เดี๋ยวหาเฮ้ยราคานี้รถวิ่งได้หรือเปล่า
อ่ะ
โอ้โหแรงขนาดนี้
อืม
นี่รถโคตรเครื่องโคตรดี
อันนี้ Scrambler นะเนี่ยนี่สแคลคาด
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันพอ
อ่าหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน
XSR เก้าร้อย ปีสองพัน
สิบเก้า
สิบเก้า
สิบเก้าครับ
ไมล์ห้าร้อยโลสภาพแบบนี้
ใหม่มาก
เรียกว่าเหมือนรถเพิ่งออกมาจากศูนย์
โอ้โห
เมื่อสามวันที่แล้ว
ป้ายแดงชัดๆ
ของแต่ง crash bar มีสปอตไลท์มีนะ rack ไว้ให้เกี่ยวกระเป๋าก็มีเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะคือสวยกริบยางนี่
ใช่
ดอกยางลายเส้นลายสีนี่ยังอยู่เลย
อ่า อ่า
นะไม่ต้องไปหาแล้วใหม่กว่านี้
มี มีโม่งด้วยมีโม่ง
เฮ้ยโอ้โหชิวหน้าทรงโม่ง
อ่ามีโม่งมีโม่ง
เดี๋ยวจะไม่เชื่อมาดูเลขใหม่
อ่ามามาไปดูเลขไมล์เลขไมล์เลขไมล์ อ่า
ห้าร้อยสี่สิบเก้าโล
นี่ครับของจริง ของจริง ของแท้ของแท้ <laughs> ของแท้
ใสมากสวยขนาดนี้เอาไปแค่นี้พอนะปีสิบเก้าเราไม่ต้องมาต่อแล้วนะ
อ่า ครับ อ่ะ
คันนี้พูดง่ายๆว่าออกรถศูนย์บาทแล้วยังไม่พอใครอยากมีเงินเหลือกลับบ้าน
ใช่
ห้าหมื่น บาทมาเอาไปนะ
อ่ะ เอาไปเลย
สองแสนเก้าพัน พอ
สองแสนเก้าพัน
คันต่อมาครับ CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันสิบเก้า
ครับ
นะคันนี้ก็เป็นสีแดงนะแต่ที่ไม่ปกติ
อ่ะมาดูมาดู
ผิดปกติชาวบ้านชาวช่องเขาคือท้ายนี่เป็น เอส พัน
ท้าย เอส พันแล้ว
ท้ายนี่แต่งเป็นท้าย เอส พัน ไฟท้าย เอส พัน นะมาพร้อมท่อ slip-on ไทเทเนียมอกล่างสนามก็มีเรียบร้อยแล้วนะครอบถังคาร์บอนก็มีเรียบร้อยแล้วเต็มใบนะไม่หนึ่งหมื่นโล
อืม
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันพอ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ต่อมาครับคาวาซากินินจา ZX สิบ ปี สองพัน
สิบแปด
สิบแปดจุดสิบเก้า
จุดสิบเก้าครับ
สีเขียวอ่อนตัวนี้ก็ได้จะเป็นฝาแดง
อืม
ฝาแดงตัวแรงฝาแดงนี่เขาว่าแรงฤทธิ์
ครับ
อะไรที่สีแดงเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะแต่ว่าอะไรวะกูจะพูดอะไรเนี่ยเอาเอาเป็นว่าแรงแล้วกัน
อ่ะ
นะตัวรถนี่สภาพแบบนี้เรียกว่านางฟ้า
ครับ
นะไร้ริ้วรอยโช้คหน้าซับแท้งนี่ก็เป็นตัวใหม่แล้วเป็นสีทองแล้วท่อก็ slip-on ไปคาร์บอน ซี เอ็น ซี ยางรถโซ่ใหม่ๆ
ครับ
นะกันสะบัด Öhlins ไฟฟ้ามีครบหมดทุกอย่างแล้ว
อ่า
ไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โล
โอ้โห
โอ้โหเดินหอบซะด้วยดิ
เดินหอบหอบเดินหอบหอบ
เอาเท่าไหร่นนท์สามแสนหกหมื่นเก้าพันเท่านั้น
ครับ
นะแต่กิ้งกลางมา
อืม
ก็จัดให้ได้
ครับผม
นะจะเอาเท่าไหร่คุยกันได้เมื่อกี้เข้ามาทหารคนตำรวจคน
อืม
นะนึกว่าเข้ามาจับกูเพราะว่าปกติเนี่ยทหารกับตำรวจจะไม่สนที่กำลังกันมาร้านรถไง
ใช่ วันนี้มาสนที่กำลัง
สนที่กำลังมา
สนที่กำลัง
สามนายเจ้าที่สามนาย
ครับ
วนเวียนอยู่มาสักสามสี่ชั่วโมง
ครับผม
ได้รถไปคันหนึ่งก็โล่งอกคิดว่าเฮ้ย
โล่งอก
ถ้าวนเวียนวนเวียนอย่างนี้เดี๋ยวก็อรมนมาแน่
คิดว่าโอ้ยเอาแล้ว
<laughs> เอาแล้ว
วนวนทั้งร้านเลยอ่ะ
เออ
วนทั้งร้านเลย
ก็ลดไปด้วยลดไปเยอะ
อ่ะรถเยอะใช่ไหม
ลดไปสองหมื่นเก้านู่น
โอ้โห
เออนะคันนี้เอาไปแค่นี้พอสามแสนหกหมื่นเก้าพันเท่านั้นสนใจติดต่อได้ที่
ครับ ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สอง
ไปละสวัสดีครับ